ตอนนี้ Luckin ฮะล่าสุดครับมีการ ประกาศนะผลประกอบการนะฮะในไตรมาส 3 เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ได้กำไรนะฮะก็ยังได้กำไรอยู่แต่ว่ากำไรเนี่ยลดลงคือยอดขายเพิ่มขึ้นนะแต่กำไรลดลงเนี่ย net profit เนี่ย ตกต่ำลงไปพอสมควรนะฮะเนื่องจากเนี่ยฮะ drop ไปประมาณ 2.7% นะฮะทำไมมันเป็นเช่นนั้นล่ะเนื่องจากต้นทุนฮะต้นทุนร้านกาแฟสูงขึ้นนะเราทราบกันดีนะเรื่องของเมล็ดกาแฟที่แพงขึ้นนะมีคนทำสกู๊ปหลายทีแล้วนะฮะไม่ว่าจะขนาดตอนนี้ใส่อาราบิก้า โรบัสต้าใส่ไปผสมเนี่ยหลายคนสมัยก่อนจะรู้นะร้านกาแฟก็ใส่อาราบิก้าแล้วก็ใส่โรบัสต้าไปผสมด้วยนะฮะเพื่อจะคุมต้นทุนนะฮะแต่ตอนนี้โรบัสต้าเองก็แพงนะฮะใส่เข้าไปก็ไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ก็เหนื่อยLuckin เองเนี่ยก็เป็น chain ใหญ่นะที่ผูกขาดเรื่องเมล็ดกาแฟนะนำเข้ามาแบบปีหนึ่งไม่รู้กี่ตันต่อกี่ตันนะฮะ ก็ยังมีปัญหานะครับ1คือได้รับแรงกดดันจากเมล็ดกาแฟอยู่แล้วนะครับ2เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ร้านLuckin นะฮะได้รับผลกระทบจากออนไลน์ค่อนข้างหนักเนื่องจากมีคนเนี่ยสั่ง ออนไลน์เยอะ นะฮะ ที่จีนเนี่ย คุณ ทุกอย่างมันก็ผ่านแอปหมดนะครับตอนนี้ทุก คนกันนะ ผมเนี่ย นะก็ถามแท็กซี่เหรอนะ ไม่นะครับ มีว่ามัน แบบที่มันเป็นระบบ ไม่ได้นะ เลขแอปอย่างเดียว นะตอนนี้เราก็เคียงนะตอนนี้ ใช้ ง่ายกว่านะฮะ คือ ที่2ก็คือ อาหารเนี่ยเขาสั่งกาแฟก็คุณก็สแกนนะฮะสแกนเสร็จปั๊บก็ กดมารับของนะฮะ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ Luckin เนี่ยก็ไปขายผ่านแพลตฟอร์มที่พวกอะไรดีอะพวกจิงตงพวกเหม่ยถวนเถาเป่านะฮะก็บ้านเราก็คือ Grab Shopee อะไรพวกเนี้ยนะครับก็ ร้านกาแฟก็ไปขายในนั้นด้วยงั้นคุณสามารถสั่งผ่านตรงนั้นได้เขาก็มาส่งนะฮะ1คุณต้องเสีย margin นะครับ margin คือกำไรเนี่ยให้กับบริษัทเหล่านั้นด้วย2เนี่ย เนื่องจาก ช่วงนี้มันเป็นสงครามเดือดนะฮะเราเล่าให้ฟังแล้วนะว่าจิงตงกระโดดเข้ามาสู่ สมรภูมินะฮะจิงตงเนี่ยกระโดดเข้ามาสมรภูมิแล้วลดแลกแจกแถมกระจัดกระจายไม่ว่าจะเป็นฝั่งของลูกค้าลูกค้าได้รับส่วนลดเยอะมากแล้วก็ไรเดอร์ตอนนี้คือมหกรรมแย่งไรเดอร์กันนะฮะไรเดอร์นี่คือ โอ้โคตรโคตรเนื้อหอมเลยนะฮะตอนนี้คือแบบมีโปรโมชั่นย้ายค่ายนะฮะถ้าย้ายมาจิงตงคุณจะเป็นอย่างนี้กลับไปเหมยถวนก็อย่างนั้นนะฮะตอนนี้คือ โอ้โปรโมชั่นย้ายค่ายดีมากนะฮะจนกระทั่งเนี่ยผมไปแอบถามไรเดอร์นะบางคนมาว่า จบอะไรมาแล้ว เป็นยังไงนะว่า เรียนมหาวิทยาลัย เรียนไม่แล้วก็ มาขับไรเดอร์เพราะรายได้เยอะนะได้เยอะเลยเยอะบางคนขับได้ 4-5 หมื่นนะฮะก็ เยอะนะ ไรเดอร์ 4-5 หมื่นไม่หมดเลย นะทั้งวิ่งทั้งอะไร จริงตรงวิ่ง ทั่ว คือ เยอะมากนะครับทำไมเยอะ ก็มันมีการลดแลกแจกบางครั้งนะเพื่อนๆกินที่ร้านเนี่ยแพงกว่ากดสั่งอีกนะฮะบางทีไปหน้าร้านแล้วเนี่ย ดูเช็คมือถืออีกทีนึง กดสั่งเอาในโปรเนี่ยในแอปเนี่ยเผลอๆจะถูกกว่าสั่งจากปากเปล่าตรงนี้เลยนะฮะกลายเป็นอย่างนั้นไปนะมันมี โปรโมชั่นนะซับออนไปซับไปอีกทีหนึ่งเพราะสู้กันเนี่ยจริงตรงเขามีงบประมาณเขาก็ซับให้ราคามันถูกลงไปกลายเป็นสั่งออนไลน์ถูกกว่านะฮะอ่ะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะฮะเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลผู้บริโภคได้ผลประโยชน์นะก็จริงนะแต่ว่าระยะยาวมันอาจจะไม่ค่อยได้เพราะเดี๋ยวมันจะมีคนล้มหายตายจากไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันกดดันก็คือร้านค้าพวกนี้แหละนะครับที่โดนเบียดเบียนกำไรลงนะฮะก็ต้องดูกันต่อไปครับว่ากำไรที่โดนเบียดเบียนลงเนี่ยLuckinจะเอาตัวรอดได้แค่ไหนขึ้นราคาก็ไม่ได้ต้นทุนก็สูงขึ้นนะโดนบีบบังคับมาหลายๆเรื่องนะฮะก็รอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะนี่เรื่องนี้ก็น่าสนใจแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ